ที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง มีภารกิจการให้บริการประชาชนได้แก่งานทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชน งานอนุญาตทางปกครอง งานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ งานสำนักงานอำเภอ และงานความมั่นคง ภายใต้การอำนวยการของนายประธานผู้ธนพิบูล นายอำเภอนิคมพัฒนา
สวัสดีครับกับผมนายประธานผู้ธนพิบูล นายอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง จากการที่กรมการปกครองได้ให้ความสำคัญ กับการพัฒนางานบริการประชาชน และยกระดับมาตรฐานการให้บริการ ตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวกหรือ GECC เพื่อมุ่งสู่การเป็นอำเภอยิ้มสุขใจ ทั้งผู้รับและผู้ให้ ที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนา จึงได้ขับเคลื่อนงานดังกล่าว โดยได้ดำเนินการพัฒนาทางด้านกายภาพ คุณภาพ บุคลากร และด้านผลลัพธ์มาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาบุคลากรของที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนา ให้มีจิตที่รักงานบริการหรือ Service Mind มีความมุ่งมั่นในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน โดยให้ตระหนักเสมอว่าผู้มารับบริการทุกคนต้องได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย เมื่อรับบริการแล้วจะต้องออกจากที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนาด้วยรอยยิ้มและเต็มเปี่ยมด้วยความประทับใจ
ที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนาได้สำรวจความต้องการของผู้เข้ารับบริการและประชาชนในพื้นที่ทั้งรูปแบบเอกสาร และรูปแบบออนไลน์ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code หรือผ่านหน้าเว็บไซต์ทาง Facebook Fanpage ไลน์ Official เพื่อเข้าสู่ระบบ Google Form จากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงการพัฒนาการให้บริการโดยแยกออกเป็นสามมิติดังนี้ มิติที่ หนึ่ง ด้านกายภาพเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่เพิ่มเวลาการให้บริการในช่วงพักเที่ยงวันหยุดสงกรานต์และวันปีใหม่ และจุดบริการ One Stop Service มีระบบขนส่งสาธารณะ สามารถเข้าถึงการให้บริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว กำหนดจุดจอดรถผู้พิการ และติดตั้งป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกชัดเจน มีทางลาดสำหรับผู้พิการ และห้องน้ำสำหรับผู้พิการจัดให้มีประตูเลื่อนอัตโนมัติ มีเคาน์เตอร์ให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าได้ มีผังขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน มีน้ำดื่ม และกาแฟสำหรับบริการประชาชน มีจุดบริการส่วนหน้า มีระบบบัตรคิวอัตโนมัติ มีบริการฟรี Wi-Fi มีเก้าอี้พักคอยสำหรับบริการประชาชน จัดให้มีพื้นที่สีเขียว หรือสวนหย่อม เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนผู้รับบริการ และจัดพื้นที่ด้านหน้าสำนักงานในการปลูกพืชผักสวนครัว ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนด้วยการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์กำหนดเขตพื้นที่ปลอดบุหรี่ และจัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่ในสถานที่ที่เหมาะสม มีการจัดระบบคิว เพื่อให้บริการประชาชนอย่างเป็นธรรม และมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และผู้ประสานงานอย่างชัดเจน โดยมีช่องทางติดต่อและประชาชน สามารถประเมินความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่ได้ มีขนาดพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และการออกแบบจัดวางเอกสาร ให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มิติที่ สอง ด้านการบริการประชาชน สามารถเข้าถึงบริการประชาชนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่าน Facebook Fanpage ไลน์ Official อำเภอนิคมพัฒนา และมีระบบ Traffy Fondue มีการจองคิวออนไลน์ของสำนักทะเบียนอำเภอผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี การให้บริการเชิงรุกลงพื้นที่จัดทำบัตรประจำตัวประชาชน ให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ มีการแจ้งเตือนและติดตามผู้รับบริการเช่น ไลน์ Official แจ้งเตือนการขอต่อใบอนุญาตต่างๆ รวมถึงติดตามผ่านทางระบบ Traffy Fondue อำเภอนิคมพัฒนา มีการติดตามความคืบหน้าการดำเนินการการอนุญาตอนุมัติทางปกครอง การติดตามการร้องเรียนร้องทุกข์รวมถึงการนัดหมายให้เข้ามารับบริการในครั้งต่อไป มี ไลน์ Open Chat ของศูนย์ดำรงธรรม อำเภอ Facebook Fanpage ระบบ Traffy Fondue เพื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ โดยมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และแก้ไขปัญหาได้อย่างทันที มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงานในรูปแบบพี่สอนน้อง และสนับสนุนให้บุคลากรเข้าอบรม เพื่อพัฒนาศักยภาพ มีการประชุมทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่อง และสื่อสารให้ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม ถูกต้องทันสมัย มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนามีช่องทางการให้บริการพื้นฐาน เช่นติดต่อทางอีเมล ติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์การส่งหนังสือผ่านทางจดหมาย และการติดต่อเจ้าหน้าที่ที่หน่วยงาน มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็น และทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่เช่นจัดฝึกอบรมการจัดทำคู่มือ เจ้าหน้าที่ของที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนา เมื่อเข้ารับการฝึกอบรมแล้ว มีผลการประเมินความพึงพอใจร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป ที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนาได้นำระบบ เอ ไอ มาต่อยอด การให้บริการในรูปแบบการสนทนาอัจฉริยะ ระหว่างผู้ให้บริการกับแรงงานต่างด้าว โดยใช้ระบบแปลภาษาเสียงและข้อความแบบเรียลไทม์ มีการนำระบบเทคโนโลยีมาพัฒนาและจัดการสถานะปัญหาและอัปเดตสถานะให้กับประชาชนทราบกรณีเรื่องที่อยู่นอกเหนือความรับผิดชอบของหน่วยงานอำเภอนิคมพัฒนา จะส่งต่อให้หน่วยงานอื่นที่มีหน้าที่รับผิดชอบแก้ไขปัญหา โดยตรงเป็นผู้ดำเนินการโดยทุกหน่วยงานจะเห็นสถานะมิติที่ สาม ด้านผลลัพธ์การให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนามีการจัดเก็บข้อมูลของผู้มารับบริการตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนผู้มาใช้บริการทั้งหมด สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย โดยได้กลุ่มตัวอย่างทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ราย ค่าความคลาดเคลื่อนของกลุ่มตัวอย่างเท่ากับบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อมูลที่ได้เป็นการสำรวจความคาดหวังและความต้องการของประชาชนเพื่อนำมาปรับปรุงการพัฒนาให้ดีต่อไป โดยมีรูปแบบการสำรวจความพึงพอใจ สอง รูปแบบดังนี้ การจัดเก็บข้อมูลผ่าน Google Form ประชาชน สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อประเมินความพึงพอใจของงานบริการ และการจัดเก็บข้อมูลผ่านแบบประเมินในรูปแบบเอกสาร ทั้งนี้มีผลความพึงพอใจของประชาชน เฉลี่ยอยู่ในระดับดีมากคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าสี่ ที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนา มีช่องทางการให้บริการจำนวน สิบสอง ช่องทางดังนี้ ช่องทางอีเมล ช่องทางหมายเลขโทรศัพท์การติดต่อเจ้าหน้าที่ณจุดบริการ และการแจ้งเป็นเอกสาร หนังสือราชการ มีบริการผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน การติดต่อนายอำเภอนิคมพัฒนา การติดต่อเครือข่ายฝ่ายปกครองในไลน์กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน และให้คำปรึกษาต่อปัญหาคำถามกับประชาชนผ่านทาง Facebook Fanpage มีบริการประชาชนเว็บไซต์โดป้า Citizen Service งานอนุมัติอนุญาตทางปกครองการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ผ่านตู้ราชสีห์และมีระบบเว็บไซต์รับเรื่องปัญหาร้องเรียนในพื้นที่ เพิ่มช่องทางการให้บริการในเชิงรุกโดยออกหน่วยจัดทำบัตรประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงนอกสถานที่ และการออกรับเรื่องร้องเรียนนอกสถานที่ เพิ่มช่องทางการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting ให้กับประชาชน โดยไม่ต้องเดินทางมา มีระบบออกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เช่นใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์การชำระเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์กรณีพิมพ์เอกสารชำระเงิน ให้เลือกคำว่าตรวจสอบรายการจากนั้นหน้าจอจะแสดงรายการให้เลือกรายการโดยสามารถพิมพ์เอกสารชำระเงิน และจะมีสถานะใบอนุญาตลงนามเรียบร้อยแล้ว หรือรอชำระเงิน